เวลาช่วงเช้า เก้าโมง ตอนนี้กำไร เจ็ด ดอลลาร์ อันนี้ก็จะเป็นกิจวัตร ช่วงวันหยุดนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมหยุดจากงานประจำก็จะมานั่งเทรดนะครับ ช่วงเช้าผมจะทำการวางแผน วางแผนกลยุทธ์การเทรด แล้วก็ช่วงกลางคืนนะครับ ผมก็จะมาดูผลประกอบการว่าจะกำไรหรือขาดทุน จากนั้นผมก็จะบันทึกการเทรดใน Trading Journal ไว้ เพื่อเราจะได้รู้ข้อผิดพลาดของเราว่า วันนี้เราผิดพลาดอะไรบ้าง เนื่องจากอะไร แล้วก็สามารถปรับแก้ยังไงได้ ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เวลาผมมาเทรดในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็น เดี๋ยว ตอนนี้ผมได้วางแผนเสร็จแล้วแหละ เพราะว่าผม เข้าเทรดไปหลายคู่อยู่ ก็เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับทุกคน เวลาผมวางแผนเทรดนะครับ ผมก็จะวางแผนในโปรแกรม อ่า Trading View ก็สามารถไปโหลดฟรีกันได้ครับ Trading View เวลาผมวางแผนเสร็จผมก็จะมาเทรดใน เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ก็จะเป็นแพลตฟอร์มการเทรด ส่วน ในมือถือนี้ผมก็เก็บไว้ดูกำไรครับ เพราะว่ามันจะดูง่าย เห็นไหม ทุกคนก็จะดูว่าผมตอนนี้ผมเทรดหลายคู่อยู่ กำไรก็ประมาณ เจ็ด ดอลลาร์ ครับ อันนี้ก็เปิดไปหลาย ไปหลายคู่อยู่ ตอนนี้เดี๋ยวผมว่าผมว่าจะไปซื้อกาแฟนะครับ เพราะว่า ผมขาดกาแฟไม่ได้ ทุกคนเคยเป็นไหมครับ เวลาเราติดกาแฟมากๆอ่ะ เวลาขาดกาแฟมันจะรู้สึก เฮ้ย เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างอ่ะ เคยเป็นปะ ผมเวลาไม่ได้กินกาแฟมันรู้สึกกระวนกระวายนะครับ บางทีมือมันสั่นเลยนะ บางทีอ่ะ เออ เป็นกันปะ นั่นแหละ เดี๋ยวผมไปหาซื้อกาแฟกินก่อน ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ละที่ก็จะมีการเกี่ยวข้าว ตอนนี้ผมก็ได้เกี่ยวแล้วแหละ แล้วก็จะได้ตากข้าว เพราะว่าใช้ รถในการเกี่ยว ผมก็เริ่มได้เกี่ยวกับเขาแล้วแหละ แล้วก็ได้ตาก อันนี้ก็ต้องไปตากเป็นแถวยาวนะ เพราะว่า เราต้องตากข้างถนนนะครับ เราไม่มีที่ในการตากก็ต้องอาศัยพื้นที่หน้าบ้านข้างถนนนี่แหละครับ ใช้ในการตาก ก็ยาวเลย เดี๋ยวก็เย็นนี้ก็เก็บแล้วแหละ ไม่ได้เก็บไว้นานฮะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ดูทางข้างหน้าครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลุยไป โอ้ยเหี้ย กว่าจะถึงนะทุกคนอ้อมจังหวัด